สีมงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 29 กันยายนถึง 5 ตุลาคม 2568 จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีสี แล้วคุณเองก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะ mix and match เอาบางสีหรือเอาทุกๆสีก็ได้ มาจับคู่ค้าเคล้าผสมผสานกัน ก็แล้วแต่เลยใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูกัน สีมงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ สีแรกคือสีแดงนะครับ แดงแสดๆหน่อยเนาะแล้วก็มาสีส้มนะครับสีแดง สีส้ม ไล่เฉดกันมา รวมไปถึงโอ้มันเป็นออกไปทางสีร้อนแรงนะครับ สีแดงล้วนๆนะ แดงส้ม แดงแสด แดงเข้มนะครับแดงมีทั้งแดงสดๆกับแดงเข้มๆแล้วก็สีส้มนะครับ แดงเข้ม แดงสด แดงสีส้ม ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ